ผู้หญิงบางคนนะคะ เวลาแต่งงานแล้วนะคะ เอ่อ มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะคะ ลืมตัวค่ะ หมายถึงลืมตัวตนของตัวเองไปค่ะ ใช้ชีวิตเหมือนแบบว่าฉันสละทุกอย่างเพื่อครอบครัว ครูเห็นมาเยอะมากนะคะ เช่นอะไรบ้าง พอแต่งงานมีครอบครัวมีลูกนะ ไม่ไปงานเลี้ยงรุ่น ไม่ไปเจอเพื่อนฝูง ตัดตัวเองออกจากโลกภายนอกชีวิตมีแต่ลูกและสามี ทุ่มเททุกอย่างให้ลูกและสามี ไม่มีเวลาไปเจอเพื่อน ไม่มีเวลาไปเจอใครนะคะ โลกทั้งใบมีแต่ลูกและสามี จริงๆถามว่ามันดีไหมการเป็นแม่ผู้ทุ่มทุ่มเท ผู้หญิงผู้ทุ่มเท มันดี มันดีแต่บางทีมันพอมันสูญเสียความเป็นตัวตนไปแล้วเนี่ย มันทำให้ เอ่อ ถึงจุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นโรคซึมเศร้า ครูเจอเคสที่เรียกว่ามีอันนึงที่ครูเคยทำไว้บทความที่ชื่อว่า เอ่อ empty nest syndrome empty คือว่างเปล่า nest ก็คือรังนะคะ รังเหมือนรังนกอะ รังร้างเขาเรียกโรครังร้างนะคะ หมายความว่าแม่บางคนน่ะทุ่มเทกับลูกทุกอย่าง มีเคสหนึ่งค่ะ เขาเป็นโรคซึมเศร้าจาก empty nest syndrome เนี่ยแหละค่ะ คือเขาอะเป็นคุณแม่ที่ เอ่อ คือสามีทำงานแล้วตัวเองเป็น full time mom เป็น เป็นแม่เต็มเวลา แล้วเรียกว่ารักลูกมาก ลูกสาวคนเดียวด้วย เป็นลูกสาวคนรักลูกไปไหนมาไหนกับลูกตลอด แล้วแบบเป็นเหมือนบัดดี้ เออ เป็นแบบดูหนังกินข้าวกินไอติมไปรับไปส่งลูกทั้งชีวิตมีแต่ลูกสาวนะคะ จนถึง เอ่อ ตั้งแต่เกิดอะ ตั้งแต่เกิดจนถึงลูกขึ้นมัธยม จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อก่อนลูกก็ติดแม่ไปไหนมาไหนกับแม่ตลอดนะคะ เป็นบัดดี้ เป็นฝาแฝดกันเลย เรียกว่า บี หนึ่ง บี สอง เลยแหละนะคะ แต่พอลูกขึ้นมัธยมเนี่ย ลูกเริ่มเปลี่ยนนะคะ เด็กก็เริ่มโตขึ้น นึกออกไหม เด็กเล็กติดแม่ทุกคน พอโตขึ้นเริ่มเป็นตัวของตัวเอง เริ่มติดเพื่อน ปรากฏว่าลูกเขาเนี่ย เริ่มแยก เริ่มแยกตัว เริ่มล็อกห้อง จากเดิมเนี่ยแม่เดินเข้าเดินออกได้ตลอดไม่เคยล็อกห้อง ลูกล็อกห้องแล้วคุยโทรศัพท์อยู่ในห้อง ลูกเริ่มคุยไลน์กับเพื่อน แล้ววันหยุดเนี่ย ลูกเริ่มไม่ไปไหนมาไหนกับแม่ หนูจะไปกับเพื่อน หนูไปดูหนังกับเพื่อน แล้วเชื่อไหม อันนี้เรื่องจริง ผู้หญิงคนนั้นเป็นโรคซึมเศร้าเลยค่ะ เพราะว่าเธอบอกว่าความรู้สึกของเธอคือเจ็บปวด รู้สึกว่าเหมือนถูกลูกทิ้ง ครูเลยโอ้โห ต้อง ต้องบำบัดเลยนะ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ถูกลูกทิ้งค่ะ คือเขาเอาตัวไปผูก เอาใจไปผูกกับลูกมากเกินไป นี่คือเหตุผลที่ครูบอกว่า การที่เรามีครอบครัวแล้วนะคะ ไม่ได้แปลว่าชีวิตฉันพังหมดเลย หรือแต่ลูก เอ่อ กับสามี เพราะว่านอกจากว่าลูกโตแล้ว ลูกเขาจะแยกไปนะคะ ลูกเขาจะแยกไป ไปติดเพื่อน อะไรก็แล้วแต่ หรือต่อให้เขาไม่ติดเพื่อน เขาเรียนจบมหาลัย เขาไปทำงาน เขาไปแต่งงาน เขาก็ต้องออกเรือน เขาอาจจะออกเรือน อาจจะขอแยกไปอยู่กับสามีหรือ หรือ หรือภรรยาอย่างเงี้ย เราต้องทำใจไว้ว่าเราต้องมีชีวิตเป็นของเราเอง เราก็ต้องมีความรู้สึก แล้วก็บางคนเนี่ยนะคะ จะรู้สึกว่าตัวเองนั้นอยู่ใต้อานัตของสามี รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตัวเล็กลง เล็กลง เล็กลง เหลือเท่ายางลบ รู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญ อะไรแล้วก็ต้องแบบ สามีบางคนเรียก เรียกสามีว่าคุณ เอาน้ำเสิร์ฟ บางทีครูก็ว่าโอเคยอมรับค่ะว่าการดูแลกันมันเป็นเรื่องดี แต่บางครั้งการทำตัวเล็กเกินไปเนี่ย ให้ความสำคัญตัวเองเป็น เป็น เป็นตัวสุดท้ายน่ะ นะ ลืม ลืมดูแลตัวเอง ลืมให้ความสำคัญกับตัวเอง สุดท้ายจะเป็นอะไรรู้ไหมคะ จะเป็นโรคซึมเศร้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันดีคืนดี สามีของเราเกิดไม่ใช่คนซื่อสัตย์ขึ้นมา ตอนแต่งงานใหม่ๆ หลายคนตอนแต่งงานใหม่ๆซื่อสัตย์ค่ะ เพราะอะไร เพราะเขายังไม่มีโอกาสไง เออ ทำงานมนุษย์เงินเดือน เงินเดือนน้อยๆ ยังไม่ได้เป็นผู้บริหาร ยังไม่ได้ขึ้นไปเป็นผอ.ยังไม่ได้ขึ้นไปเป็นแบบระดับ ก็ยังไม่มีผู้หญิงเข้ามา แต่พอเขาประสบความสำเร็จปั๊บ พอมีผู้หญิงเข้ามาปั๊บ เขามีเมียน้อยเท่านั้นแหละ ภรรยาผู้ซึ่งเดิมทีก็นับถือตัวเองต่ำอยู่แล้วนะคะ treat ทุกอย่าง เอาอกเอาใจสามีทุกอย่าง พอรู้ว่าสามี ซึ่งฉันได้ทุ่มเททุกอย่างให้กับเขาเนี่ย พอเขาไปมีคนอื่นเนี่ย เหมือน เหมือนตาย เหมือน เหมือน เอ่อ ฟ้าถล่ม เหมือนโลกทั้งใบน่ะ มันระเบิดต่อหน้าต่อตา แตกหัวใจเนี่ยแตกสลาย แตกเป็นจุณ พูดเนี่ยเหมือนเวอร์ แต่คุณต้องเห็นผู้ป่วยที่ครูเจออยู่ ไม่ได้เวอร์เลยค่ะ นั่งตาลอยแบบซึมเศร้าอ่ะ เหมือนเอ๋อเลย คือแทบเป็นบ้าแทบเสียสติอ่ะ ต้องจ่ายยาเลยอะ นะ เพราะอะไร เราเอาชีวิตไปผูก เราไปให้ความสำคัญ ไปให้ค่ากับสามี ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาจะซื่อสัตย์หรือไม่ซื่อสัตย์ บางคนบอกนี่สามีหนู สามีหนูดีมาโดยตลอดเลยค่ะ เออ เราไม่รู้หรอกนะ ถ้าเขายังไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโต ถ้าเขายังไม่มีเงินเยอะๆ เราไม่มีทางรู้ ครูไม่ได้พูดให้ระแวงกันนะ เดี๋ยวจะมาหาว่า เฮ้ย ครูพูดแบบนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเกิด เกิดเป็นใหญ่เป็นโต มันจะ มันจะมีเมียน้อยไหม มันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะคะ มันเป็นที่ อ่า หนึ่งสันดาน สองโอกาส บางคนเนี่ย พอมันไม่มีใครเข้ามาทดสอบไง มันยังไม่มีสายสูบเข้ามาเนี่ย มันก็ยังซื่อสัตย์อยู่ แต่ถ้าเกิดลองแบบมีผู้หญิงสวยๆ เซ็กซี่ อายุน้อยกว่าเข้ามาแบบ เอ้ย มา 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 มาทำให้ชอบเนี่ย ของแบบนี้เราไม่มีสิทธิ์รู้ อย่าระแวงกันนะ ครูแค่บอกให้ อ่า ภรรยาเนี่ย รักตัวเอง ให้ความสำคัญกับตัวเอง แล้วพร้อมติดปีกให้ตัวเอง มีความรู้ความสามารถ มีทักษะต่างๆ ถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมา ใครมาทิ้งเรากลางคัน เราจะต้องมีงานทำ ยืนด้วยตัวเองได้ รักตัวเอง มั่นใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นครูจะมีเรื่องเล่าเรื่องนึงที่ครูเล่าไว้หลายครั้ง แล้วทีนี้มี มี เอ่อ คนปรึกษาครูแล้วครูจะเล่าเรื่องนี้ ครูบอกว่าครูเคยทำคลิปมา เขาบอกเขาหาไม่เจอ พอครูไปรื้อดูให้ครูก็หาไม่เจอ เพราะฉะนั้นขอเล่าใหม่แล้วกัน ใครที่เคยฟังแล้วฟังอีกรอบก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนะคะ คือเรื่องของสตรีหมายเลขหนึ่ง มิเชลโอบามา อ่า เรื่องนี้เนี่ยที่ครู ครูชอบเล่าเรื่องนี้มากให้กับผู้หญิงหลายๆคนฟัง เพราะว่ามันทำให้รู้สึกแบบ ผู้หญิงเราต้องมั่นใจในตัวเองนะคะ ต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง คำว่ามั่นใจในตัวเองไม่ได้แปลว่ามั่นหน้า ไม่ใช่มั่นหน้า แต่หมายถึงเห็นคุณค่าของตัวเอง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่มิเชลโอบามามาเล่าในรายการโอปรา ถ้าไม่แน่ ถ้าจำไม่ผิดเป็นรายการโอปรา เอ่อ เขาเล่าในรายการทีวีนะคะ มียุคหนึ่งที่ บารักโอบามาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะเอ่อมิเชลเป็นภรรยาของโอบามาค่ะอืมและ ตอนที่ดำรงตำแหน่ง ประธานาธิบดีแล้วก็สตรีหมายเลขหนึ่งนะคะ มีอยู่วันหนึ่งโอเอ่อตัวมิเชลเนี่ยอยากจะกลับบ้านเกิดคิดถึงบ้านเกิดก็เลยทั้งสองคนเดินทางไปที่บ้านเกิดของมิเชลโอบามาเพื่อไปเยี่ยมเยียนนะคะถิ่นฐานของบ้านเกิดของเขา มิเชลก็บอกว่าบอกกับโอบามาว่าขอแวะร้านพิซซ่าร้านนี้เออ ก็เลยอยากกินพิซซ่าร้านนี้แล้วเขามานั่งกินพิซซ่าร้านนี้ด้วยกันจากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาเอ่อ มาขอโอบามาบอกว่า ขอตัวสตรีหมายเลขหนึ่งไปสักครู่ได้ไหมครับ ดูแล้วเหมือนเขารู้จักกันเหมือนเขาสนิทกันแล้วเขาก็หันไปมองมิเชลบอกโอเค ไปได้เขาก็มีบอดี้การ์ดเขาก็ปล่อยให้เดินไป ไปคุยกันนะไปคุยกันแล้วก็ไปพักใหญ่เลยแล้วก็คุยกันแบบโอบามาก็หันไปเหลือบไปเห็นว่าเอ๊ะดูเขาดูสนิทกันจากนั้นมิเชลก็เดินกลับมาที่โต๊ะค่ะ โอบามาก็เลยถามว่าใครเหรอ ดูสนิทกันนะเออ มิเชลก็บอกว่าอ๋อแฟนเก่าฉันน่ะ เออ เขาก็ไม่ได้หึงหวงอะไรกันเพราะว่าเขาไม่ได้ไปในที่ลับอะไรนะเพียงแต่ว่าเอออ่าอ่าเขาเรียกว่าปลีกไปคุยโอบามาก็แซวมิเชลค่ะแซวมิเชลบอกว่า อ้าว แฟนเก่าคุณเหรอ อ้าวอย่างนี้ถ้าคุณไม่เจอผมถ้าคุณไม่ได้แต่งงานกับผม แสดงว่าคุณน่ะจะได้เป็นเจ้าของร้านพิซซ่าร้านนี้ละสิ คุณเกือบจะได้เป็นเจ้าของ คุณเกือบจะได้เป็นเจ้าของร้านพิซซ่าร้านนี้แล้วนะนั่นคือสิ่งที่โอบามาพูด แต่สิ่งที่สะใจครูมากๆคือสิ่งที่มิเชลตอบค่ะ โอบามาหน้าหงายไปเลยนะคะครูให้เธอเป็นผู้หญิงหมายเลขหนึ่งในดวงใจของครูเลยนะคะ มิเชลตอบว่าไงรู้ไหม มิเชลตอบว่า อ๋อ ถ้าฉันไม่ได้เป็นแฟนกับคุณ ถ้าฉันไม่ได้แต่งงานกับคุณ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ฉันจะได้เกือบไม่ใช่ฉันเกือบจะได้เป็นเจ้าของร้านพิซซ่าร้านนี้หรอกนะ แต่ ผู้ชายคนนั้นเจ้าของร้านพิซซ่าร้านนี้ต่างหากที่เกือบจะได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา สุดยอดไหม อืม เธอเป็นผู้หญิงที่เห็นคุณค่าในตัวเอง นะ โอบามาบอกว่าถ้าเธอไม่ได้เป็นแฟนโอบามา เธอจะได้เป็นเจ้าของร้านพิซซ่าแต่เธอบอกว่าไม่ เจ้าของร้านพิซซ่าคนนี้ต่างหากที่จะได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เพราะจริงๆแล้วมิเชลโอบามาอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของสามี เธอเห็นคุณค่าของตัวเอง และนี่คือ ผู้หญิงหมายเลขหนึ่งในดวงใจของครูไม่ใช่เป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกาในเวลานั้นแต่เป็นผู้หญิงหมายเลขหนึ่งในใจของครู ผู้หญิงเราต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง ถูกไหมต้องรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน เราก็มีค่าที่นั่น มิเชลมองว่าใครเป็นสามีฉันได้ดิบได้ดีทุกคน อืม แต่โอบามาบอกว่าเนี่ยคุณเกือบจะได้เป็นเจ้าของร้านพิซซ่าแล้ว ไม่ เขาต่างหากเกือบได้เป็นประธานาธิบดี มิเชลมองตัวเองว่าเป็นผู้หญิงที่ส่งเสริมผู้ชาย ใครที่เป็นสามีฉัน ฉันดัน ฉันมีคุณค่า ถ้าผู้หญิงเรานะคิดให้ได้เหมือนมิเชลนะ ต่อให้ผู้ชายมีกิ๊ก มีเมียน้อย มีอะไร ไปเลย ไปเลย เธอพลาดแล้วไม่ใช่ฉันพลาด เธอสูญเสียไม่ใช่ฉัน นี่คือเหตุผลที่ครูบอกกับผู้หญิงหลายคน เวลาที่ผู้ชายคบซ้อน ครูจะบอกผู้หญิงพวกนั้นเลยว่า ไม่ต้องไปถามเขาว่าเขาจะเลือกใคร ถ้าเธอคิดว่าเธอเป็นคนดี ถ้าเธอคิดว่าเธอมีคุณค่า ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่ได้คู่ควรกับการเป็นแค่ตัวเลือก เดินออกไปซะ และเลือกคนดีๆ ใครที่คนดีๆที่ได้เป็นแฟนกับเราอะ คนนั้นน่ะโชคดี และใครที่นอกใจเรา ใครที่ทิ้งเราไป เขาเสีย เขาสูญเสียคนดีๆอย่างเรา นี่ผู้หญิงดีต้องไม่อ่อนแอ ผู้หญิงดีจะต้องมีความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในความดีของตัวเอง ดังแบบเดียวกับที่มิเชลโอบามามั่นใจในตัวเธอเองว่าใครที่เป็นสามีเธอจะได้ดิบได้ดี ใครที่เดินออกจากชีวิตเธอนั่นคือพลาดนะคะ ฝากไว้ให้คิด ผู้หญิงเราติดอาวุธทางปัญญา พัฒนาตัวเอง ใครเดินออกมาจากชีวิตเรา ใครนอกใจเรา เขาพลาด ไม่ใช่เพราะเขานอกใจเรา ทำไมไม่รักฉัน ทำไมไม่เลือกฉัน ไม่ ไม่ เอาวิญญาณมิเชลโอบามาไปสิงซะ ไปสิง ไปสิงนะคะ ก็ฝากไว้นะคะว่า เราไม่ว่าจะแต่งงานหรือไม่แต่งงาน เราต้องรักษาคุณค่าของเรา แต่งงานแล้วก็ไม่ใช่ทำตัวเหมือนไม่มีคุณค่า ไม่มีความหมาย ไม่มีชีวิตฉันนี่ทำแล้วก็ต้องถามสามีถามลูก ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองหลงเหลืออยู่เลย ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ ตัวตนต้องมีอยู่ หน้าที่ภรรยาก็ทำไปสิ หน้าที่แม่ก็ทำไปสิ แล้วตัวตนหายไปไหน โรงเรียนมีงานเลี้ยงรุ่นไปไหม ไปบ้าง ทำไมลูกจะอยู่เองสักวันไม่ได้หรือ สามีจะดูลูกให้ฉันสักวัน ให้ฉันไปงานเลี้ยงรุ่นไม่ได้หรือ นะ ทำไมสามีเฝ้าลูกให้แป๊บนึงให้ฉันเรียนโยคะได้ไหม ฉันขอช่วงเนี้ยเรียนโยคะออนไลน์กับครูถือศีลอยู่จังหวัดไหนก็เรียนได้ แผลเผลอแป๊บเดียวโฆษณาแล้วเห็นปะ อ๋อ ใช่ไหม มีคลาสกลุ่มด้วยนะ อืม สอนสดด้วยนะ คนละสามร้อยเท่านั้นเองนะ โอ้ อยู่จังหวัดไหนก็เรียนได้ อืม เผลอแป๊บเดียวมันขายของแล้ว <laughs> เอาเป็นว่า คือเราจะต้องมีตัวตนน่ะ มีเวลาให้กับตัวเองนะ มีเวลาไปเสริมสวย มีเวลาไปดูหนัง มีเวลาไปกินข้าวแบบเดินคนเดียวสบายๆ มีเวลาไปนวดตัว มีเวลามาฝึกโยคะ มีตัวตน ฝึกทักษะต่างๆ มั่นใจในตัวเองว่าฉันอยู่ที่ไหน ถ้าเรามีคุณค่านะ โสดก็มีคุณค่า แต่งงานก็มีคุณค่า หย่าก็มีคุณค่า ฝากไว้ให้คิดนะคะ สาวๆ ลูกหญิงทั้งหลาย อืม ลูกหญิงทั้งหลายที่รู้สึกว่าตัวเอง หนูไม่เห็นมั่นใจในตัวเองเลยครู หนูไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ทำไงหนูถึงเห็นคุณค่าในตัวเอง มาแก้ปม มาเขียนประวัติ เดี๋ยวครูหาคุณค่าให้ ทุกคนมีคุณค่า แค่ไปไล่มาตั้งแต่ประถม อนุบาล ประถม มัธยม ทำอะไรมาบ้าง อะไรทำได้ดี เจอเหตุการณ์อะไรในชีวิตมาบ้าง เล่ามา เดี๋ยวครูจะดึงคุณค่าในตัวของคุณออกมานะคะ แอดไลน์มาปรึกษาครูนะคะ จองเวลามาปรึกษาครูได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะจ๊ะ